อืม
อืม
สดน้ำบักคักเบิ่งก่อนนะ
อืม บดได้บด
โดย สบายดีมื้อนี้พบกับข่อยบ่าวทะเลบ่อหีนกาว บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้องมื้อนี้หาแต่แนวกินคือเก่ามื้อนี้ อือหือมื้อนี้ได้เมนูเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะพี่น้องนี่ มื้อนี้มาพ่อหมูอะไรท่านผู้ชมดู
โดยทักทายสบายดีคอยสื่อโอเว่นเนาะมื้อนี้มากินแกงหน่อไม้เศษเพาะกับบ่าวทะเลคือเก่าบ่ได้ไปไสเนี่ย
บ่ได้ไปมาตายทางใดสิมากินกิน
อืม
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 สดน้ำบักคักเบิ่งก่อนนะ
อืม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะเฮานี่ มันคือเห็ดเพาะได้ท่านผู้ชมนี่ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นลูกชิ้นนี่พิษกันกระแทกมือเนี่ยได อือ กินกับผัก ผักโหบเหบเฮา
ถ้าผู้ชมเคยกินว่าผักเนี่ย
บ้านคอยเอิ้นว่าผักโหบเหบ
อืม
อือ
เห็ดเพาะ ใหญ่ๆเลย
อ่ะ โคตรแซ่บ อือ เห็ดเพาะเอากรอบ
ทั้งกรอบทั้งหอม คำใหญ่ๆเลย
ๆอืมเอาคำใหญ่ๆด้วยครับ
มา
อืม
บดได้บด
อืม ครับครับครับ
วิวโคตรงามเลย
กินอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
จัดคำใหญ่ๆเลย
เอาคำใหญ่ๆดู มาพร้อมพร้อมพร้อมกัน อืม
อืม
กินดูผักโอเพบนี่ เคยกินบ่
บอกเคย
<laughs> ในเมืองโพดเนี่ย
ว่าก็เคยกินแต่เดียว
อืม
อืม
อืม อืม โคตรกรอบผักโอเพบเฮา
ทั้งกรอบทั้งหวาน
อ่า เผ็ดบ่ <laughs>
แกงได้เรื่องเลยแซ่บ
คนกำลังจะตกน้ำหัวเลยนี่
สดน้ำคักๆเนาะ อืม แซ่บเนาะเฮ้ย
ครับครับ แซ่บน้ำนี่เลยทีเด็ดเฮาผักโอเพบ ไอเว้ย
อืม
ย่อย่อกันยาโชว์ท่านผู้ชมดู
ข้าวเหนียวนะมันนี่
เกือบเบิร์ดติ๊บ
อย่าเบิดติ๊บ
อือหือ
ซื้อเหล้ามากินนะชวนเนาะ ได้ เซ็งเลย
เนื้อผักกะไหล ขมดี โอเคสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยในเด้อ สำหรับมื้อนี้ สบายดี
สบายดี